สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรม ก็อะไรก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทุกคนก็ จะมาดูห้องนะคะนี่นะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนเราแค่จะมารีวิวของในบ้านนี่แหละค่ะก็ไม่มีเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ก็เสื้อนะคะนี่เสื้อนะคะนี่เสื้อนะคะเสื้อชั้นโคตรใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะการใส่จะใส่ยากแล้วก็แบบใหญ่มากๆเลยจ้าทุกคน ดูสิ
我
โคตรดีมากเลยค่ะทุกคนดูสิ ก็ร้อนร้อนร้อนอยู่นะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว แล้วก็ เสื้อแขนยาวแล้วก็กระเป๋า
เข้าเลยสู่
ไปนอกกันเถอะทุกคน ว้าวอากาศเย็นเอ้ยอากาศดีจัง หา เล่นอยู่อู่ดีกว่าไปหาอะไรเล่นดีกว่า ว้าว อากาศดีมากๆวันนี้ จะพูดค่อยๆมากเลยนะคะทุกคน ก็มานั่งอู่ ก็มานอนดูมดดูธรรมชาตินะคะ นี่นะคะมดเนี่ย มดอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย ว้ายตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ โคตรน่ากลัวเลยอะ เมื่อกี้ตัวหนอนเหรอใช่ มดหลายตัวมากสงสัยจะเป็นหมื่นนะ เนี่ย มดหนูมันอะ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ ก็ แค่มาถ่ายคลิปเล่นๆนะคะ ช่องของเรานะคะก็ชื่อว่า น้องเหมยอิง น้องเหมย อิงคนสวยนะจ๊ะช่องของฉันนะจ๊ะ นี่นะคะก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน นี่นะคะก็มี ขวดน้ำด้วยนะคะหิวน้ำก็เอาไปกิน เอาไปลดอ้วนด้วย นี่ยุกง่ายมากๆเลย ดูนะ นี่ไง ก็ไม่หนักอะเนาะมันยังไม่แก่ เพราะเขาไม่ได้ติดเทปนี้เฉยๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันไม่หนักเลยค่ะ โคตร ช่วงนี้ออกกำลังกายมาเนาะ คนดูสิมีแมงมุมอยู่ข้างบนด้วย ตูดมันสีแดง เอ้ยไม่ใช่สีเหลือง โห มีแบะด้วยนะคะทุกคนดูสิ ดูสิ บ้านใครมีแกะบ้างนะคน แล้วก็มาอยู่น้องหมาอ้วนด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ น้องหมาตัวอ้วนอุ้ยปุ๋ยมันนอนหลับนะจ๊ะ แล้วก็หัวมันเป็นแผลด้วย โดน อะไรกิโดนรถเหยียบนะจ๊ะ ก็มีแค่นี้น่ะ ไก่มันก็ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ไม่เชื่อใครเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ขาดแล้วก็ขาดไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยว คุณผู้ชมมาดูกันนะคะ นี่1 ถึง 100นะจ๊ะ แต่เลขหนึ่ง หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่ การเรียนของเขานะคะน้องเบิร์ดเนี่ย การลายมือของเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ดูสีลายมือของเขา ดูสีสวยไหมทุกคนคุณผู้ชม ดูสวยไหมไม่สวยเลย อันนี้ก็เหมือนกันดูสิค่ะทุกคน นี่นะคะ อันต่อไปนะคะนี่ สีอันนี้สวยเลยนะจ๊ะนี่ ตั้งแต่อยู่ป.1 ป.2 นี่แหละจ้ะ ก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เงียบไปกันหน่อยนะคะทุกคน <sighs> ดูสิก็ เรียนไม่ค่อยเยอะก็เลยกระดาษเหลือเนาะ เฮ้ยยังเหลืออีกสี่ที่ทิ้ง นี่ยังเหลืออีกนะจ๊ะนี่ มีอีก นี่ก็มีไม่ค่อยเยอะ นี่นะคะมาดูอันต่อไปกันนะคะ แล้วก็มีจักรยานนะคะ จักรยานเขาอะ เล่นมาเป็นปีแล้วก็พังนะคะ อันนี้ซื้อก่อน แล้วก็อันที่สองอันนี้ซื้อไปตั้งแต่ปีหน้าแล้ว อันนี้ก็ซื้ออันที่สอง อันนี้เนี่ย ปีหน้าไปแล้ว ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย